Head to Head ชี้ชะตา ลาวต้องชนะเท่านั้นเพื่อคว้าแชมป์กลุ่มและเข้ารอบ สวัสดีครับ แฟนบอลทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์ก่อนเกมการแข่งขันนัดที่ ห้า ของกลุ่ม B ที่เดิมพันด้วย ตั๋วเข้ารอบสุดท้าย A F C U สิบเจ็ด Asian Cup ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ นักสู้พันข้าวเหนียว สปปลาว ยู สิบเจ็ด จะต้องดวลกับ Yemen ยู สิบเจ็ด ในนัดสุดท้าย และตามกฎระเบียบของรายการนี้ที่ใช้ Head to Head ในการตัดสินอันดับเมื่อคะแนนเท่ากัน นั่นหมายความว่า ลาวมีทางเลือกเดียวคือ ต้องชนะ หากทำได้ ลาวจะคว้าแชมป์กลุ่มทันที ตารางคะแนนล่าสุด Yemen นำอยู่ที่ สิบสอง แต้ม ส่วนลาวมี เก้า แต้ม หากลาวเอาชนะ Yemen ได้ ลาวจะมี สิบสอง แต้มเท่ากันทันที และตามกฎ Head to Head ลาวจะถูกจัดให้เป็นอันดับหนึ่งและคว้าตั๋วไปเอเชียในฐานะแชมป์กลุ่ม ดังนั้นเกมนี้คือการบุกเต็มรูปแบบของลาว เพื่อโค่นลอนยักษ์ใหญ่ที่กำลังจะเข้าเส้นชัย โค้ชลาวจะสั่งให้ลูกทีมเล่นเกมรุกตั้งแต่ต้น ในระบบ สี่ สาม สาม และไม่ให้ Yemen ได้ตั้งเกมง่ายๆ โดยตั้งเน้นที่การจบสกอร์ให้เฉียบขาด เพราะ Yemen มีเกมรับที่แข็งแกร่งมาก จุดที่ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์คือ การส่องไกลและยิงนอกกรอบ เนื่องจาก Yemen เน้นความหนาแน่นในกรอบเขตโทษ หากลูกทีมของลาวมีความมั่นใจในการยิงระยะไกล จะช่วยเปิดพื้นที่ให้เกมรุกเข้าถึงประตูได้มากขึ้น ลาวต้องใช้ผู้เล่นที่มีความเร็ว ความคล่องตัว และความเด็ดขาดในการจบสกอร์ เพื่อเจาะกำแพง Yemen โค้ชอาจจะสั่งให้มิดฟิลด์คนใดคนหนึ่ง ดันขึ้นสูงเป็นพิเศษเพื่อช่วยทำเกมในแดนหน้า หากไม่สามารถทำประตูได้ในครึ่งแรก ลาวจะต้องใช้ผู้เล่นตัวสำรองที่มีความสด และความสามารถในการสร้างเซอร์ไพรส์ลงมาเพิ่มความกดดันในครึ่งหลัง Yemen จะเล่นตามสไตล์ที่พาพวกเขามาถึงจุดนี้ นั่นคือเกมรับที่สมบูรณ์แบบ พวกเขาจะใช้ระบบ สี่ ห้า หนึ่ง เพื่อเน้นกองกลางให้หนาแน่นที่สุด เพื่อทำลายจังหวะเกมรุกของลาวในแดนกลาง เป้าหมายหลักคือ การรักษาสกอร์ ศูนย์ ต่อ ศูนย์ ไว้ให้นานที่สุด เพื่อให้เวลาเดินไปเรื่อยๆ Yemen จะพึ่งพาการโต้กลับเร็ว หรือ Counter Attack จากความผิดพลาดของลาวในการบุก โค้ชจะเน้นย้ำถึงวินัยทางแท็กติก และห้ามเสียบอลง่ายๆ ในพื้นที่อันตราย เกมนี้คือการต่อสู้กันระหว่างความกระหายชัยชนะของลาวปะทะความมั่นคงของ Yemen ลาวรู้ดีว่าพวกเขาต้องใช้ทุกอย่างที่มีเพื่อคว้าสามแต้มนี้มาให้ได้ แม้ Yemen จะแข็งแกร่ง แต่การที่พวกเขามีโอกาสเข้ารอบด้วยผลเสมอ อาจทำให้พวกเขาเล่นด้วยความระมัดระวังจนเกินไป ปัจจัยชี้ขาดคือ ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวในเกมรับ หากลาวสามารถใช้ความเร็วฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของ Yemen ได้ จะเป็นประตูแห่งชัยชนะทันที ลาว ยู สิบเจ็ด จะเล่นด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และสามารถสร้างความปั่นป่วนให้เกมรับของ Yemen ได้ ทายผลการแข่งขัน สปปลาว ยู สิบเจ็ด จะคว้าชัยชนะในเกมนี้ ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และเพียงพอที่จะเป็นแชมป์กลุ่ม ด้วยกฎ Head to Head มาร่วมส่งกำลังใจให้นักสู้พันข้าวเหนียว สร้างประวัติศาสตร์คว้าตั๋วไปเอเชียให้ได้นะครับ คุณคิดว่าลาวจะเอาชนะ Yemen ได้หรือไม่ คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตาม แล้วพบกันใหม่หลังเกม